ท่านผู้ชมครับวันนี้เข้าสู่วันที่2นะครับของภารกิจจ้างงานผู้ประสบภัยที่หาดใหญ่ครับเป็นการทำงานคู่ขนานไปกับการฟื้นเมืองนะครับนี่ถือเป็นโอกาสในการสร้างงานให้กับผู้ประสบภัยครับโดยเฉพาะกลุ่มคนมีรายได้น้อยนะครับภารกิจนี้จะขยายผลไปถึงกลุ่มคนจนเมืองนับแสนคนที่อยู่ในสงขลานะครับจะขยายได้อย่างไรติดตามกับคุณบุษรินทร์ยิ่งเกียรติกุลครับ
ในช่วงที่เมืองหาดใหญ่ซบเซาแบบนี้นะคะ หลายคนก็อาจจะมีคำถามแล้วค่ะว่าสิ่งที่จะต้องจัดการเร่งด่วนนั้นคืออะไรสำหรับบางคนแล้วอาจจะไม่ใช่แค่การล้างบ้านหรือว่าการเก็บขยะนะคะ แต่หมายถึงอาชีพที่สร้างรายได้รายวันให้กับพวกเขาด้วยค่ะ ช่วงเวลาแบบนี้รอยยิ้มของผู้คนเป็นเรื่องสำคัญนะคะ วันนี้เราได้เห็นภาพของไรเดอร์หลายคนที่เริ่มกลับมาทำงานได้อีกครั้งหนึ่ง พวกเขาก็มีรายได้จากการได้ประกอบอาชีพด้วยค่ะ นี่เป็นข้อมูลส่วนหนึ่งนะคะ จากมูลนิธิกระจกเงาค่ะ ที่ออกมาเปิดเผยว่าคนกลุ่มนี้เป็นผู้ประสบภัยที่วิ่งส่งอาหารอยู่ในหาดใหญ่อยู่แล้วนะคะ แต่วันนี้ตกงานเพราะน้ำท่วมนะคะ และเพื่อช่วยเหลือไรเดอร์ให้ยังมีรายได้บริษัทไลน์แมนก็ช่วยสนับสนุนการจ้างงานไรเดอร์จำนวน 5 คนด้วยกันทำงานด้านการส่งอาหารให้กับทีมอาสาล้างบ้านของมูลนิธิกระจกเงาค่ะ ในขณะที่ทางมูลนิธิกระจกเงาเองก็ได้ร่วมกับไทย PBS ช่วยกันลงแรงลงเงินด้วยนะคะ เปิดรับสมัครผู้ประสบภัยให้เข้ามาทำงานแลกค่าจ้างค่ะ โดยค่าจ้างนะคะจะได้รับกันวันละ 500 บาท จ้างต่อเนื่องเป็นเวลา 1 เดือนค่ะ500 บาทต่อวันสำหรับบางคนอาจจะไม่มากนะคะ แต่สำหรับคนมีรายได้น้อย คนที่สูญเสียจากเหตุการณ์น้ำท่วม นี่ถือเป็นเงินก้อนสำคัญที่ใช้ในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้เลยค่ะ อย่างกรณีของคุณวุฒิชัยแก้วเพชรนะคะ คนนี้เป็นชาวชุมชนแสงสีที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะเป็นคนหนึ่งนะคะที่เข้ามาร่วมสมัครงานกับโครงการของภาคประชาชน และวันนี้เริ่มทำงานเป็นวันแรกด้วยนะคะ ในตำแหน่งของเจ้าหน้าที่คัดแยกประจำโกดังของบริจาคน้ำท่วมภาคใต้ค่ะ ภายในกองอำนวยการภาคประชาชนส่วนหน้าหลังจากที่เขาสมัครเข้ามาแล้วก็สอบผ่านเข้ามาได้ค่ะ ชีวิตของคุณวุฒิชัยค่ะ เวลานี้เรียกว่าจนฉับพลันได้เลยนะคะ เพราะว่าบ้านเช่าอยู่ไม่ได้ ต้องมาอาศัยอยู่บ้านเพื่อน
เข้าถึงท่อเลย
มอเตอร์ไซค์ก็พังค่ะ รวมไปถึงรถเข็นที่เอาไว้ใช้ขายข้าวแกง ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นอาชีพที่เลี้ยงตัวเอง และเลี้ยงลูก2คนก็ถูกน้ำพัด จมหายไปต่อหน้าต่อตานะคะ เพราะเขาก็ไม่คิดนะคะว่าน้ำจะท่วมสูงและมาเร็วได้ขนาดนี้ เวลานี้ทั้งเนื้อทั้งตัวนะคะ เหลือเงินติดบัญชีอยู่แค่500 บาทเท่านั้นค่ะพอทราบข่าวว่ามูลนิธิไทย PBS และมูลนิธิกระจกเงา เปิดรับสมัครงาน 50 ตำแหน่งเป็นเวลา 30 วัน คุณวุฒิชัยนะคะ ก็บอกว่าต้องรีบคว้าโอกาสนี้เอาไว้ เพราะว่าตัวเองอายุ 58 ปีแล้ว อย่างน้อยๆค่ะ ก็จะได้พอมีรายได้เลี้ยงลูกและเลี้ยงตัวเองไม่ให้ลำบากค่ะ
ต้องหาเงินทำงานหาเงินก่อน แล้วก็ เราค่อยคิดต่อไป ว่าจะเอายังไงดี มันคิดไม่ออกเหมือนกันมัน ตันมันกัน ตอนนี้ก็มีอยู่ทั้งหมดเลยในบัญชีมีอยู่500 บาท มัน สบายใจขึ้นในเรื่องได้มีงานมีเงิน
ไม่ใช่แค่คุณวุฒิชัยเท่านั้นนะคะ ถ้านับเฉพาะชุมชนป้อม 6 ที่ทีมข่าวลงไปสำรวจนะคะ มีชุมชนแออัดมากกว่า 400 หลังคาเรือนด้วยกัน นับรวมประชากรแฝงแรงงานเพื่อนบ้านด้วยแล้วก็น่าจะหลัก 6,000 คนได้เลยค่ะ นอกจากความช่วยเหลือเรื่องการล้างบ้าน การเยียวยาจากภาครัฐแล้วค่ะ หลายคนบอกกับทีมข่าวว่า ตอนนี้ยังตกงานค่ะ อยากทำอะไรก็ได้เพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตต่อจากนี้ค่ะ
เราทำงานอะไรได้บ้างหรือได้ทุกอย่าง
ได้ทุกอย่าง
อืม แบบเนี้ย
พอที่ได้ทำงานพอพี่กงเยอะๆคนรู้จักกันไปกง
อืมอืมอืม
ก็ไปกัน
วันนี้ก็ยังไม่ได้ทำเพราะว่าที่ทำงานก็พังหมดเลย ที่ทำงานเป็นพูลวิลล่าก็พังหมดเลย ก็คงต้องหยุดงานไปเป็นอีกเดือน2
อืม
เดือนนะคะ
แล้วตอนนี้จะหางานกันยังไงนะ
ยังไม่แน่ใจเหมือนกันตอนนี้แฟนก็รับล้างบ้านรับทำอะไรไปเรื่อยๆอะค่ะเพื่อว่าประทังชีวิตเลี้ยงลูกอะไรก่อน
อืม อืม
จนถึงวันนี้การจ้างงานเดินหน้าเข้าสู่วันที่ 2 แล้วนะคะ เป้าหมายคือจ้างให้ได้ 50 อัตรา แต่ตัวเลขนี้ยังถือว่าน้อยนะคะ ถ้าเทียบกับประชากรกลุ่มคนเปราะบางหรือคนมีรายได้น้อยค่ะ เพราะถ้าเราดูจากข้อมูลสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนปี 2560 นะคะ จะพบว่ามีอยู่ถึง 53 ชุมชน 27,000 ครัวเรือน หรือรวมๆกันแล้วหลักแสนคนค่ะ คนกลุ่มนี้นะคะ ที่จำเป็นต้องได้รับการช่วยเหลือเรื่องของเงินการประกอบอาชีพจะเป็นไปได้แค่ไหนที่ภาครัฐจะเข้ามาช่วยขยายผล โดยนำโครงการที่มีจุดเริ่มต้นของภาคประชาชนต่อยอดให้เกิดการจ้างงานมากขึ้นได้ค่ะ
ภาครัฐทุกภาคส่วนนะไม่ได้เลือกว่ามันจะต้องเป็นใครแต่ว่าทุกภาคส่วนนะควรเข้ามาทำให้หาดใหญ่มันแข็งแรงได้เร็วกว่านี้ถ้าสถานประกอบการเขาสามารถเปิดได้แน่นอนว่าลูกจ้างเขาคนเดิมก็จะได้กลับไปทำงานเหมือนเดิม
แล้วถ้าไม่สามารถกลับไปทำงานที่เดิมการจ้างงานแบบนี้มันก็ คนที่แบบไม่สามารถกลับไปทำงานได้แล้วอย่างเงี้ย
เราจริงๆมันควรมีโหนดสำหรับการที่ทำเรื่องนี้เลยค่ะว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงเพื่อเปิดพื้นที่การจ้างงานรัฐเทศบาลมีโหนดงานบางอย่างในสังคมเพื่อจ้างคนเหล่านี้ให้เขามาทำงานในเทศบาลไหมหรือว่ามีพื้นที่ยังไงบ้างเนี่ยเป็นเรื่องที่หนูคิดว่าเราต้องคุยกันอีกเยอะมาก
นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะคะของภาคประชาชนที่ต้องการฟื้นเมืองหาดใหญ่ด้วยการดูแลในทุกๆมิติ โดยเฉพาะการจ้างงานการสร้างอาชีพด้วยค่ะ แต่นับจากนี้ไปเมื่อครบ 1 เดือนแล้วก็ไม่มีอะไรการันตีนะคะ ว่าคนที่ได้รับการจ้างงานเหล่านี้จะกลับไปเป็นผู้ประสบภัยอีกหรือไม่นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มคนที่มีรายได้น้อยที่พวกเขาต้องการรายได้รายวันค่ะ